ให้ผักที่เราล้างแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นเก็บไว้ได้นานได้ทานเป็นหนึ่งอาทิตย์นะคะโดยที่ใบเขาไม่ช้ำเลยค่ะลองทำตามกันนะคะ สวัสดีค่ะมาพบกับครัวแม่เก๋อีกแล้วนะคะวันนี้วันนี้แม่เก๋จะมาสอนวิธีเก็บผักสลัดนะคะ เก็บผักสลัดอย่างไรไม่ให้ผักช้ำและเก็บไว้ได้นานได้ทานเป็นหนึ่งอาทิตย์นะคะโดยผักที่นี่ไม่ช้ำเลยนะคะ ส่วนมากผักสลัดที่เราเก็บไว้นะคะเวลาเราล้างนะคะเรานำไปใส่ตู้เย็นใส่ถุงพลาสติกแล้วผักจะช้ำนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่เก๋จะมาสอนนะคะ ความรู้ดีๆนะคะแม่เก๋นำมาฝากค่ะ ที่เตรียมไว้ก็มีผักสลัดค่ะแล้วก็ตะกร้าหนึ่งใบนะคะ พลาสติกหนึ่งใบค่ะ เราก็นำผักสลัดที่เราเตรียมไว้นะคะมาตัดกลีบ ออกก่อนนะคะ นำผักมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะเวลาเราทานเราจะได้ไม่ต้องเอามาล้างอีกค่ะ เมื่อเราล้างผักสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำผักมาจัดเรียงนะคะ จัดเรียงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้งไว้ในตะกร้านะคะ จัดผักเรียงให้ได้แบบนี้นะคะ พอเราล้างผัก สะอาดเรียบร้อยเรานำใส่กระจาดนะคะ แล้วเราก็นำถุงพลาสติกค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะเอากระจาดผักนี้ใส่ไปนะคะ แล้วก็มัดปากถุงค่ะ แล้วก็ไปเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ ผักก็จะสดอยู่ตลอดนะคะโดยที่ใบเขาไม่ช้ำเลยค่ะลองทำตามกันนะคะถ้าชมคลิปวิดีโอนี้แล้วถ้าชอบก็ฝากกดปุ่มติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ